นี่นะครับเป็นกีฬาสีของอัณยานะครับ อันนี้เป็น leader นะครับ แล้วก็เป็นเพื่อนๆนะครับ นี่สีชมพู มีแม่อัณยาด้วยนี่ แม่อัณยานี่นะครับกลุ่มผู้ปกครองโอ้โหไม่น้อยหน้าน้องๆเลยนะครับ เอาสู้ไม่สู้1 2 3เย้ นี่เป็นนักกีฬาด้วยเป็น leader ด้วยนะครับโอ้โห สู้ไหมครับ สู้นะครับโอ้โห อัณยามาแล้วอัณยามาแล้วสีชมพูลูก อัณยาไวมาก โอ้โห สวัสดีครับอัณยา อันนี้มาทำอะไรกันที่นี่ครับ
มาเล่นกีฬาสีกัน
วันนี้เป็นงานกีฬาสีของอัณยาใช่ไหมครับ วันนี้เป็นเชียร์ลีดเดอร์ด้วยใช่ไหมโอ้โหจัดเต็มเลยเดี๋ยววันนี้เต้นให้เต็มที่เลยนะโอเคโอ้โห นี่นะครับเป็นกีฬาสีของอัณยานะครับ อันนี้เป็น leader นะครับ แล้วก็เป็นเพื่อนๆนะครับ นี่สีชมพู อันนี้บรรดาผู้ปกครองนะครับ ผู้ปกครองของสีชมพูนะครับ แล้วก็มีแม่อัณยาด้วยนะครับ นี่อันนี้เป็นดรัมเมเยอร์นะครับ นี่จัดเต็มกันแบบเต็มพิกัดเลยนะครับ ไม่เหมือนตอนพ่อเด็กๆเลยอะ ดูดิชุดแต่ละคนนี่สีฟ้านะครับโอ้ยบรรดาผู้ปกครองก็เต็มที่กันหมดเลยนะ มาดูสีม่วงกันบ้างนะครับโอ้โหสีม่วงก็ธรรมดาที่ไหนอะนี่นะครับจะเป็นกลุ่มผู้ปกครองนะครับก็จะอยู่ด้านหลังนะครับให้ความร่วมมือนะโอ้โหแต่ละคน แต่งตัวกันสุดยอดมากเลยนะครับ นี่ดูนะครับนี่กลุ่มผู้ปกครองนะครับเนี่ย โอ้โห <laughs> มีทั้งหมด4สีนะครับเขียวชมพูฟ้าแล้วก็สีม่วงนะครับ นี่ต้องยอมรับว่าผู้ปกครองนี่เล็งเห็นความสำคัญมากนะครับแต่ละคนนี่จัดเต็มมากวงดุริยางค์ที่นี่เขามีชื่อเสียงนะครับ สีเขียวมาแล้วนะครับสีแรกของเรานะ มาถึงสีอัณยาแล้วนะครับ อันนี้สีชมพูนะครับ โอ้โห มีคุณพ่อช่วยมาถือป้ายด้วยนะ นี่ทุกคนมีส่วนร่วมหมดเลยนะครับ มาถึงสีฟ้าแล้ว นี่ผู้ปกครองเป็นนางเงือกมาเลย โอ้ยมีฉลามด้วย create กันสุดๆแล้วก็มาถึงสีม่วงของเรานะครับเป็นสีสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะมีเขียวชมพูฟ้าม่วงนะครับสีสีนะก็จะมีกลุ่มดรัมเมเยอร์เชียร์ลีดเดอร์แล้วก็ เพื่อนๆที่มาอยู่ในกีฬาสีนะครับ แล้วก็มาถึงกลุ่มปิดท้ายนะครับกลุ่มผู้ปกครองนะฮะ มีแม่อัณยาด้วยนี่แม่อัณยานี่นะครับกลุ่มผู้ปกครองโอ้โหไม่น้อยหน้าน้องๆเลยนะครับ นี่อัฒจันทร์ของอัณยานะครับสีชมพูนะครับ อันนี้สีฟ้านะครับอันนี้สีม่วงแล้วก็สีเขียวนะครับ นี่นะครับกำลังจับอยู่นะว่าสีต่อไปใครจะโชว์นะครับ
จับมาแล้วครับ คนอยู่ สีชมพู
สีอัณยานะครับสีอัณยานะ นี่นะครับได้เวลาอัณยาแล้วนะ อ้าวสีชมพูจบแล้วนะครับอัณยาเก่งมาก อันนี้เป็นสีม่วงนะครับโอ้ยสีม่วงเป็นแม่มดมาเลยอะ สีสุดท้ายแล้วนะครับสีเขียวนะ เก่งมาก เยี่ยม เช็คมือหน่อย เอาแปะมือหน่อยครับแปะมือหน่อย เอาสู้ไม่สู้1 2 3เย้ ยังไม่จบนะครับ อัณยาเป็นนักวิ่งด้วยนะครับ วิ่งร้อยลูกปัดนะครับโอ้โหดูนะครับ นี่เป็นนักกีฬาด้วยเป็นลีดเดอร์ด้วยนะครับโอ้โห สู้ไหมครับ สู้นะครับโอ้โห นี่นะครับเดี๋ยวเรามารออัณยากันนะครับนี่สีชมพูนะครับเดี๋ยวเรามาช่วยส่งกำลังใจเชียร์น้องอัณยาหน่อยนะครับ กติกานะครับเหมือนวิ่งผลัดนะครับให้มาหยิบลูกสีของแต่ละทีมนะครับของอัณยาสีชมพูก็หยิบลูกบอลสีชมพูนะครับ นี่นะกติกาง่ายๆเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอัณยาจะได้ที่เท่าไหร่นะ อันนี้ต้องอาศัยความสามัคคีนะครับ อ้าวมาแล้วเร็วมาแล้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 วโอ้สีชมพูไวมาก เอาไปแล้ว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 โอ้ยเขาแซงไปหมดแล้วลูก <laughs> อ้าวไปเลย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 ตามอยู่ช่วงตัวเลยนะครับเอาไปแล้วไปแล้วโอ้โห อัณยามาแล้วอัณยามาแล้วสีชมพูลูก อัณยาไวมาก โอ้โห เอ้าใครจะได้ใครจะได้ เร็ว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  เร็ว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  เย้ อัณยาได้ที่2นะครับ โอ้โห สวัสดีค่ะด้วย โอเค ทำไมวิ่งเร็วจังเลยอ่ะสัมภาษณ์หน่อยสิ
การแข่งขัน
โอ้โหไหนโชว์เหรียญให้เพื่อนๆดูหน่อยนี่นะครับโอ้โห สวยมาก
ชนะเลิศได้แก่สี เขียวครับขบวนพาเหรด
เชียร์ลีดเดอร์อัณยาได้นะครับ กองเชียร์ได้แก่สีฟ้านะครับ
กีฬาชนะเลิศได้แก่สีม่วงครับ
สีม่วงได้กีฬารวมนะครับ น้องๆมีส่วนร่วมกันทุกคนเลยนะครับ
ขวัญใจกรรมการได้แก่สีเขียวนะครับ
ขวัญใจกรรมการครับผม ได้สีเขียว นี่ครับชนะเลิศเชียร์ลีดเดอร์นะครับสีชมพู แล้วก็ได้เหรียญด้วยใช่ไหมครับ ไหนโชว์เหรียญเพื่อนๆหน่อย นี่วิ่งแข่งนะครับโอเคสำหรับวันนี้ครับ สนุกไหมครับ
สนุกมากเลยค่ะ
ได้เหรียญด้วยได้ถ้วยด้วยต้องขอบคุณคุณครูทุกท่านด้วยนะครับที่ สอน ที่ฝึกท่าเต้นนะทุกคนเหนื่อยมากเลยเพื่อวันนี้วันเดียวเลยนะ แล้วสำหรับวันนี้ฝากกด
ติดตามเป็นกำลังใจให้เจ้าอัณยาด้วยนะ
และทริปหน้าอัณยาจะพาไปเที่ยวไหนฝากกดติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายก่อนแล้ว
บ๊ายบาย